สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องตี๋ลำโพงซิ่งแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมมาจัดถึงมือนะครับ ให้พี่ลูกพี่ผมคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูเลยนะพี่ เป็นไงบ้างพี่
หนักครับ <laughs> มารับลำโพง
วันนี้มารับอะไรไปครับผม
สิบสอง นิ้ว
นี่นะฮะ
ครับ
แกะให้พี่แกะให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนดูหน่อยพี่เป็นไง แกะพลาสติกหน่อยครับ โหยอ่าเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ปัดเงา ปัดเงาทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่ บอกกล้องหน่อย
ครับ
นี่ปัดเงาหมดนะครับ แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบห้านี่งานสวยป่ะ
ครับ
งานสวยพี่
สวยครับสวยครับ
สวยจัดเลยนะ
ครับ
อ่าพี่คนนี้ดูแล้วเป็นไงสวยป่ะ
สวยครับสวย
อ่าครับผม จัดไปสองดอกนะฮะ
ครับ
สิบแปดนิ้วพี่ด้วย นี่มารับก็รับสติ๊กเกอร์เลยพี่อ่าพี่รับไปก่อนรับสติ๊กเกอร์ไป โชว์หน่อยพี่โชว์กล้องหน่อย พี่ฟังหน่อยสำหรับคนที่จะมาซื้อของร้านผมว่าผมขายจริงส่งจริงเปล่าคือสติ๊กเกอร์โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยอ่าร้านผมขายจริงส่งจริงป่ะพี่บอก
ครับ ขายจริงส่งจริงครับ
มารับไปหลายอย่างแล้วใช่ไหม
มารับผมงวดที่แล้วก็แอม
อ่า
อ่า power
ครับผม
ดี วี แปดพัน
ครับก็ขายจริงส่งจริงนะฝากบอกเอฟ
ครับ ครับ
ซี ด้วยบางคนไม่เชื่อ
ธนาคารอะไรครับ
ครับ